พระเจ้าเองก็จะต้องทำลายสิ่งนั้นในบึงไฟ นะครับ ฉะนั้นเหตุผลที่สี่เป็นเหตุผลที่ต่อเนื่องว่าทำไมพระเยซูจึงจำเป็นต่อชีวิตของเรา ก็เพราะว่า มนุษย์ทุกคนล้วนถูกตัดสินลงโทษให้ตกในบึงไฟนรกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อย่าไปคิดว่าอย่าไปฟังว่าเพราะไม่เชื่อพระเจ้าเลยตกนรก เพราะไม่เชื่อพระเยซูเลยตกนรกพระเยซู
อืม
ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์ตกนรก แต่มันพระเยซูเป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์พ้นจากความพินาศ
อืม อืม
นะ
ก็
ทีนี้
ลุก
เราเข้าใจตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมลบนี้ก่อน
อืม
โอเคที่ศรีสะเกษทันไหมถ้าทันพยักหน้า ถึงตรงนี้มีคำถามไหม หรือยังตามไม่ทัน นะโอเคครับผมต่อนะครับ มนุษย์ทุกคนล้วนถูกตัดสินลงโทษพิพากษาเรียบร้อยแล้วคำถามคือเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เออทำไมมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนจึงถูกตัดสินลงโทษให้ตกนรกบึงไฟเรียบร้อยแล้ว
บาป
นะเหตุผลประการแรกนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหตุผลมาจากอันแรกเลยคือพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะ ในยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดลองดูนะครับ
ที่
ยอห์นบทที่สามข้อสิบแปด อ่านสิครับ
เปิดไมค์จะ ดูหายใจแรงกันมั้ง
ที่วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกพิพากษา
ยอห์นบทที่สามข้อสิบแปด
ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจก็ถูกพิพากษาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียว
อืม
ของพระเจ้า
อ่า
จำได้ สองพันสิบเอ็ดเลยไหม
อ่าเราอ่านสองพันสิบเอ็ดสิครับ
รายการมาก สองพันเห็นใช่ไหมสิบเจ็ดสองพันสอง
อ่า พระคัมภีร์เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ถูกอะไรนะครับ
เดือนที่สาม
มองใหญ่นะ
เห็นไหมครับเห็นคำว่าถูกพิพากษาแล้วหรือยัง เห็นไหมครับ เห็นคำนี้แล้วใช่ไหม
ได้โผล่หัวมาแล้ว
แล้วชูเห็นไหม อ่าที่ศรีสะเกษเห็นใช่ไหม แล้วชูเห็นหรือเปล่า
ดวงอาทิตย์ตกดินเนี่ย
ทำไมมัน
ฮัลโหล
นิ่งเลยอยู่
ฮัลโหล
ถ้าไปดูไม้ใกล้กันไปที่แบบ
โอเคเป็นยังไงตอนนี้ เอ่อสัญญาณมันไม่ค่อยดี
เออ โอเค
เป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล
เสียงสูง
โอ้โหพระเจ้า
ฮัลโหล
อะไรเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล
เหม็น
เจ็ดสองมือค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแรงมากเลย
เสียงแทรก
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อชัดแล้ว
ชัดยัง
จ้ะ
จัดจัดจัดเหมือนฝนตก เงียบแล้ว
เงียบแล้วค่ะเงียบ
เงียบแล้ว
เดี๋ยวนะงั้นผมขอมัดสายไว้ก่อน
แล้วขยับไมค์ปุ๊บแล้วมันอันนี้เลย
ตอนนี้เป็นยังไง
ไม่เลยเสียงมัน มันเห็น คุณเงียบไหม สังคมรังเกียจ
สังคมรังเกียจนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลตอนนี้เป็นยังไง ฮัลโหลตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็ยัง
ฮัลโหลตอนนี้เป็นยังไง
พอตอนพูดอะมันจะมีเสียง
ฮัลโหล
โอ้
ได้ยินไหมครับ
พอพอพอขยับตัวปุ๊บมันจะมีเสียง
อ่ะ โอเค
ฮัลโหล
วสองนี่ครับ
ได้ยินไหมครับ
เออเงียบแล้วเงียบแล้ว
วสองนี่ครับ
ฮัลโหล
เงียบแล้ว
เงียบแล้วค่ะ
เงียบเลยได้ยินอะไรเลยทีนี้
ฮัลโหล มายัง ฮัลโหล
ครับ
มายัง
ฮัลโหล อ่าครับ
มายัง ตอนนี้มายัง
ดังมาก
ฮัลโหล มายังตอนนี้
ฮัลโหล
มีใจแล้วทีนี้
ฮัลโหล
ครับ
มายัง
ชัดแล้ว
อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเค
ขยับไมค์ไม่ได้เลย
เหรอ
อยากลง
ตอนนี้ยังได้ยินอยู่ไหม
ขยับไมค์แล้วมันเป็นเลย
มิด
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ยังเป็นอยู่ครับ
ฮัลโหล
โอ้ชัดเจนเลยทีนี้
นี่
ขยับไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ก็ดีไม่ได้เลยอ่ะ
โอเคได้ยินอยู่ไหม ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ครับได้ยินครับ
ได้ยินนะครับ
ครับแต่ก็ยังอยู่
ทราบมาว่ารุจี รุจีปิดไมค์ด้วย
นะโอ้โห
ลูกสาวใครไอ้ลูกใครเนี่ยสวยเชียวเอาต่อนะครับ คำว่าคำนี้นะคำว่าถูกพิพากษาแล้วเนี่ยมันกำลังเน้นที่ผลนะครับ นะคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เน้นที่ผลหมายถึงคนเนี่ยถูกพิพากษาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่อยู่ที่ว่าเขาทำอะไร นะ
อืม
ซาลองบอกซิว่าทำยังไงเราถึงจะตกนรก
อืม แล้ว
เราต้องทำยังไงบ้างเพื่อเราจะตกนรก
ลำบากครับ
แล้วเดี๋ยวใครนะ น้องเล็กล่ะน้องเล็กต้องทำยังไงถึงจะตกนรก ฮัลโหล ชูทำไงต้องตกนรก
ไม่ต้องทำอะไรก็ตกนรกอยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำบาป เราเองถูกตกถูกทำให้ตกนรกเรียบร้อยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรเพื่อไปที่นรกนะครับ นะ
เป็นชื่อผู้
ในยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนะครับดูยอห์นบทที่สามข้อสิบหก
เจ้าทรงรักโลกดังนี้
ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอกว่ายังไง
เพราะเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
อ่า ตรงนี้เนี่ยไอ้คำว่าจะไม่พินาศนะครับ อ่า ไอ้คำว่าไม่เนี่ยขีดทิ้งนะหรือใส่วงเล็บไว้ก็ได้ และเพิ่มเติมคำว่าออกจากนะ ออกจากความพินาศ และคำว่า แต่หลังคำว่าพินาศเนี่ยใส่คำว่าทันทีด้วย
ทันที
นะ คำว่า จะไม่พินาศนะครับ คำคำนี้ในภาษากรีกนะ อโพอโพเรไทเนี่ยนะครับ นะมันมีอยู่สองคำ คำว่าอโพกับคำว่าเรไทหรือคำนี้รากศัพท์มันคือเรโอ นะเรโอตัวนี้แปลว่าทำลาย ทำลายให้พินาศ ทันไหม คำว่าอโภอโภนี่มีความหมายว่าออก ออกจาก แยกจาก นะภาษากรีกเนี่ยคำนี้กำลังบอกว่าไม่ใช่แปลว่าไม่พินาศแต่มีความหมายว่า ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่ไม่พินาศไม่ใช่ต้องแปลว่าจะออกจาก
นั่งนั่ง
ความ
นั่ง
พินาศ
ไป
หรือออกจากการทำลายล้าง และเติมคำว่า